พบกับช่องแมงภู ชาแนลนะครับ ก็จะติดไฟขึ้นนะฮะ FC นะฮะ นี่
เอาลบเจ้าปะนี่
ลบเด้อ ลบเด้อ
สิเอาเสาไว้ เสาพุ่นเด้อ มัดง่าย
นี่นะฮะ FC ก็ม้วนผ้ามา 10 กว่าม้วนนะฮะ นี่นะครับ นะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ติดไหม ติดรังมดแดงนะฮะ นี่นะครับ ก็มีหลายๆ ช่องนะ FC
ก็ทำนี่เสร็จก็จะได้นอนนี่
เอาเหรอ ใกล้ๆ นะคะ
พี่น้อง FC นี่เหนือนะคะ
สนุกสนานเชียว
มา มา มาถ่ายรูปด้วยกัน
นะฮะ
มา มา มา
หน้าสดๆ นะ สู้พี่หอมไม่ได้ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปแบกผ้ามานะฮะ ด้วยกันประมาณ 10 ม้วน สาม สี่ ห้า 13 14 ม้วนนะฮะ ก็ติดไฟนะฮะ โอ้ สว่างแล้วนะฮะ FC
สูงไง ไฟมันสูง
ทุกคนก็ ใครมาเนาะ FC
สามารถที่จะเอามันขึ้นข้างบนก็ได้เลย มดแดงคันไฟกัด
ใครมานะ FC FC หรือเปล่า
หาไม้มาจนได้ แล้วก็เอาลวดมัดเอาไว้ แล้วก็เอาเสาไว้ชั่วคราว เพราะว่าตอนแรกผมว่าจะปีนขึ้นไป
ตอนนี้ก็เรารอลุงกับป้าอยู่นะฮะ
ตอนนั้นก็เรียบร้อยดีนะ ไฟสว่าง น้ำไหลไฟสว่างนะครับ โอเค นะ
น่าจะเป็น FC เนาะ ที่จะมาพักที่นี่นะฮะ FC ใช่ไหมพี่ต่อ
ได้เนาะ
เอาได้นะ
FC FC
FC มาพักที่นี่นะ มาดูห้องที่นี่
คือเขาจะมาพักที่นี่แหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะได้มาร่วมด้วย ร่วมขบวน
ก็มีหลายช่องเนาะที่มาอยู่ที่นี่
เอามาแล้วนะคะ นี่
นี่เขาก็จงไว้
อาจจะเป็นลวดลายเนาะ
โอ้ จะมาอีกแล้วบ่นี่ อันจะคันนี่ตามกันมานี่ โอเค
ค่ะ FC จ๋านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮอดแล้วนี่มันสิมีหม่องจอด
ตรงนี้ ได้อยู่หรอว่าคันหนึ่งรถไฟฟ้า
ได้ ได้
เออ เข้าตรงนี้
มัน
นี่ก็จะเป็นลวดลายนะ เอาติดลวดผ้าม้วนเมื่อกี้
โอ้ย อันนี้มา
นี่นะฮะ ตอนนี้ก็รออีกคันหนึ่งแล้วก็รอที่จะประดับตกแต่งรถนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้มันขรุขระอะไรต่างๆ เนาะ 50 ม้วนนะ FC ผ้า 10 กับ 13 ม้วนนะครับ ก็ไฟก็เสร็จเรียบร้อย ทำเสร็จเรียบร้อย สว่างเจิดจ้าเลย เห็นกันหมดนะ FC นะครับผม นี่นะครับ คืนนี้คงจะอยู่ยาวๆ นะ FC เนาะ ก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะ FC นะครับ ก็ทำด้วยใจนะ <laughs> FC ทำตามจิตศรัทธานะครับเนาะ ผมก็เชื่อนะ FC นะ องค์ปู่นาคราชนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ ท่านก็จะมีการเคลื่อนย้ายเนาะพรุ่งนี้นะฮะ นะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ลุงกับป้ายังไม่มา ยังไม่ถึงนะ FC นะครับผม รอนิดนึงนะฮะ FC โอเค ประมาณนี้นะ FC คลิปนี้เนาะ ก็ติดไฟนะครับ แล้วก็เอาผ้าม้วนมานะครับ แล้วก็ที่จะเตรียมตกแต่งนะฮะ FC นะครับ ตกแต่งรถนะฮะ หลายๆ ช่องก็อยู่กันน่าจะดึกอยู่นะครับ นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้เนาะ FC นะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แมงทับพลู ชาแนลครับ